อ่ะ ว้าว ดีนะมีหมวก เกือบโดนไม้ดีดใส่ ฮึบมา มา โยนไปไม่ถึง โอเค ทรงเนี้ยอันตรายเนี่ยแต่ว่าตอนนี้มันหลุดมาละเมื่อกี้มันวืดดิด มาตัดเลย อืมลงที่เดิม